โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม The Ghost นะครับ อันนี้ก็สุ่มด่านเหมือนเคย ไม่รู้จะได้ด่านอะไร ขอแค่อย่าเป็นด่านโรงเรียนก็พอนะ ตาที่แล้วเนี่ย โอ้โห คือไม่ชนะเลยนะ คือเล่นยากมากเลยอะ ขอเป็นด่านที่มันง่ายๆก็แล้วกัน โอ้โห โรงเรียน ชิบหายแล้ว อย่างน้อยก็ขอให้ได้มีเพื่อนเยอะๆนะ โอเคครับผม มีเพื่อนกี่คนเนี่ย สามคน เออ อย่างน้อยก็คือมีเพื่อนนะ เฮ้ย ผมลืมตั้งค่า อืม ลืมตั้งค่าปุ่มย่อนี่เลย โอเคครับ ไม่เป็นไร ตานี้ อย่างน้อยก็มีเพื่อนเยอะ ไม่ค่อยได้ยินเสียงเกมเลย โอเค เท่านี้ก็น่าจะได้แล้ว รอครับ อีก สี่สิบเก้า วิ จะมีคนเข้ามาเพิ่มไหมเนี่ย อะไรเนี่ย โอเค รอรอรอ รู้สึกเสียงดังไปไหม โอเค อีก ยี่สิบสาม วิ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด โอเค เอ้ย มีคนพิมพ์อะไรมาเนี่ย สวัสดีดิ สวัสดีครับ โอเค มาละ เริ่มละ เริ่มละ โอเค ไปฮะ นี่ไงกระดาษ แก้ไขกล่องฟิวส์ ค้นหาโทเค็นแล้วก็เปิดประตู โอเค แค่นี้ ฟังดูเหมือนง่าย แต่โคตรยากเลย ตรงนี้ ห้องนี้มีอะไรไหม ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี โอเคครับ เพื่อนเราพบโทเค็นแล้ว เออ อย่างน้อยก็มีเพื่อนวะ เดี๋ยวเราไปทางห้อง ห้อง ห้องบาสดีกว่านะ โอเค ตรงนี้ มีอะไรไหม ผมไม่รู้ว่าผีมันเกิดอยู่ห้องไหนนะ เฮ้ย โอเค จะได้ยินเสียงชัดๆหน่อย โอเคครับ ไปห้องนี้ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย นก รูปที่สี่ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้อะไร รูปม้า อันนี้ห้องไหนวะเนี่ย โอเค แล้วห้องนี้ ห้องน้ำ นี่ไง อันนี้รูปที่สอง อุ้ย อุ้ย มืด โอเค ไปห้องนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่เจออะไรเลย ทำไมของ เอ้ย นี่ไง เจอฟิวละหนึ่งอัน โอเค ผมว่าผีมันเกิดในห้องบาสแน่เลยอะ เฮ้ย นี่ไง เจอกุญแจแหละ โอเคครับ ไปตรงนี้เจอโทเค็นอีกด้วย อันนี้ รูปที่หนึ่ง โอเค เราไปเปิด ไปเปิดห้องครับ เปิดห้อง เปิดห้อง เฮ้ย ทำไมเงียบๆวะเพื่อนเราไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ย โอเค เปิดแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บ ไปเก็บโทเค็นก่อนนะ อย่าบอกนะว่า คือเกมนี้คือผมเล่นมาหลายตาแล้ว คือมันเป็นอะไรไม่รู้ แรกๆเพื่อนก็จะอยู่กับเรานะ พอเล่นไปเรื่อยๆแล้วเพื่อนก็จะหายหมดเลย ไม่รู้มันไปไหนหมด อ้าว กดผิด ห้องไหนวะ ห้องนี้หรือเปล่า นี่ไง เจอแล้ว โอเค นี่รูปอะไรวะเนี่ย อันนี้รูปม้า รูปม้าจำไม่ได้แล้ว มาอันที่อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอาไปกองกองไว้ก่อนละ โอเค อย่างน้อยก็มีเพื่อนครับ ตรงนี้ประตูทางออก นี่ไง เราต้องเอาโทเค็นมาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้น ขึ้นชั้นสองเลยดีกว่า โอเค เราต้องดูตรงนี้นะ เผื่อมันอยู่ขอบหน้าต่าง นี่ไง เจอแล้ว ฟิวหนึ่งอัน รู้สึกว่าเพื่อนเราจะเข้ามาแล้วนะห้องนี้ ผมว่าผีมันออกมาแล้วแน่ๆเลย เอ้ย ไม่มีอะไรเลย โอ้โห อย่านะ อย่านะ เฮ้ย ของหายากมากเลย ห้องนี้ก็กว้างด้วย เราเพิ่งได้ฟิวมา สองอันเองนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เราไม่ได้ปิดประตูด้วยนะ โอเค เราเราเอาฟิวไปใส่ชั้นล่างก่อน อ้าว โอเค นี่ ใส่แหละ อุ้ย ตกใจหมดเลย โอ้โห เอ้ย ทางนี้เราน่าจะยังไม่เคยมา นี่ไง เจอรูปนก เราเอากองไว้หน้าห้องก่อนนะ อุ้ย สวยแล้ว ใครพิมพ์อะไรวะเนี่ย ครับ <laughs> แสดงว่ามีคนไทยเล่นด้วยนะ เอ้ย นี่ไง เจอฟิวอีกอันนึงละ โอเค เฮ้ย มันอยู่หน้าห้องแน่เลย อุ้ย โอ้โห มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ย แล้วมันไม่ แล้วมันไม่ไปด้วย เข้าผิด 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 เราต้องเดินส่องไฟมันไป เอ้ย นี่อะไร อ๋อ ปิด โอเค เหลือฟิวอีกอันนึงครับ ตอนนี้ เฮ้ย ผมจะตายไหมเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้ว อุ้ย เรียบร้อยฮะ แตก รอเพื่อนมาชุบ เพื่อน อ้าวเฮ้ย ออกเกมแล้วเลย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเหลือเราคนเดียวเนี่ย คือ คือแบบเล่นยากมาก คือแบบมันเดาไม่ถูกเลยว่าผีมันจะมาตอนไหน คือแบบอยากจะดับไฟก็ดับอย่างเงี้ย โอเค แสดงว่า ออกหมดเลยนะเพื่อนเราเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ โอเค แต่ตรงนี้มันมี อ่า ให้เรามี skill ด้วยนะ อันนี้ผมยัง ยังใช้ไม่เป็นนะ ไม่รู้มัน ตรงนี้มันมี skill ด้วยนะ คือผมยังใช้ไม่เป็นนะพวกนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลัง มันน่าจะมี skill ที่ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะ นี่ไงมันมีด่านบอกด้วยนะแผนที่ โรงพยาบาล โรงเรียนท่อระบายน้ำ ใช่ครับ ด่าน เกมนี้มีสามด่าน แต่ทำไมมันเจออยู่แค่ด่านโรงเรียนวะเนี่ย โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ผมไปแล้ว เดี๋ยวไปฝึกฝีมือมาก่อน เดี๋ยวมาเล่นให้ดูใหม่